ช่วงนี้จะมีอะไรฮิตไปกว่า iPhone 16 ที่เพิ่งจะเปิดตัวไป วันนี้ก็เลยนำ gadget เจ๋งๆ มาเอาใจคนที่ใช้ iPhone 16 หรือว่าคนที่กำลังคิดจะซื้อ แล้วก็ยังเหมาะกับคนที่ใช้ iPhone อยู่แล้ว แต่ไม่มั่นใจว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่า คลิปนี้มีคำตอบจ้า iPhone 16 Pro Max แปะไปได้เลยนะสำหรับ MagSafe ก็คือแปะไปเลย มันไม่มีรูสายหูฟังแล้วเวอร์ชัน5.4 ตัดเสียงรบกวนได้ด้วย มีระบบสัมผัสกิมมิคเล็กๆ สายมีไฟด้วยค่ะ เราก็จะถอดจึง จึง มันก็จะเป็นสายชาร์จพอร์ต C to C ที่ใช้กับ iPhone 16 ได้เลย สวัสดีค่ะ กิ้งจาก Veger Official นะคะ ไหนๆก็ iPhone 16 มาแล้วนะ เราก็จะเอาตัวอุปกรณ์เสริมของเรามา test กันว่าใช้ได้หรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นตัว power bank หูฟัง สายชาร์จ หรือว่าอะแดปเตอร์ วันนี้ก็มากันครบเลย และ iPhone 16 ที่จะนำมา test วันนี้นะคะ ก็จะเป็น iPhone 16 Pro Max สีใหม่ Desert Titanium ค่ะ สีสวยอยู่นะ เดี๋ยวเอามา test กับอุปกรณ์พวกนี้กัน เริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยมันจะเป็น power bank MagSafe ที่แบบชาร์จไร้สายได้ด้วย แล้วก็รุ่นนี้ก็คือมันจะมีเป็นสายชาร์จในตัวให้เป็นสาย Type C ที่สามารถเสียบชาร์จกับ iPhone 16 ได้เลย เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่าทั้งชาร์จไร้สายแล้วก็ตัวที่เป็นสายชาร์จเนี่ย เสียบแล้วชาร์จได้ไหม นี่เลย ชาร์จไร้สายก็จะเป็นด้านหลังตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ด้านบนจะเป็นสายชาร์จที่เขามีมาให้ในตัว เดี๋ยวเรามา test อย่างแรกกันก่อนก็คือตัวชาร์จไร้สาย MagSafe นั่นเอง อย่าง iPhone 16 เนี่ยก็คือมันมีเป็น MagSafe อยู่แล้วเนาะติดกับตัวเครื่องได้เลย แต่ว่าถ้าใครใส่เป็นเคสเนี่ยก็แนะนำว่าให้ใส่เป็นเคส MagSafe มันจะได้ดูดแม่เหล็กได้แน่นๆหน่อย ตอนนี้แบตเตอรี่ต่ำพอดีเลยมี 20%แปะไปได้เลยนะสำหรับ MagSafe ก็คือแปะไปเลย นี่ชาร์จไร้สายก็คือเรียบร้อยแล้วใช้ได้แน่นอนอ่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมา test สายในตัวกันต่อ สายในตัวก็คือตรงนี้มันจะเป็นสายชาร์จ Type C เราจะใช้สาย Type C ในตัวนี้แหละเสียบชาร์จกับ iPhone 16 ก็คือเสียบเข้าไป 1 2 3 เสียบไปเฉยๆ ติดแล้วได้ทั้งแบบชาร์จไร้สายแล้วก็สายชาร์จในตัวก็เสียบแล้วชาร์จได้เลยเหมือนกันสำหรับรุ่นนี้นะคะ และสำหรับ power bank ตัวนี้นะคะ เป็นรุ่นความจุ 10,000 มิลลิแอมชาร์จก็จะได้ประมาณ 1-2 รอบ ก็มีให้เลือกใช้ได้เลยว่าจะใช้เป็นแบบชาร์จไร้สาย หรือจะเป็นตัวสายชาร์จที่มีให้อยู่แล้วเป็น Type C แล้วก็ยังสามารถเอาสายชาร์จมาเสียบเพิ่มได้ด้วย มีเป็นพอร์ต Type C ด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็ชาร์จเร็วชาร์จไว ตัวหน้าจอ LED ด้วยสามารถเช็คเลขแบตเตอรี่ได้เลย รุ่นนี้ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 4 สีนะคะ ก็จะมีเป็นตัวสีม่วง สีขาว สีเขียว แล้วก็สีดำค่ะ ใครชอบสีไหนก็คือเลือกได้เลย อย่างอันนี้หยิบมาเป็นตัวสีขาวใช้กับ iPhone 16 ที่เป็นสี Desert Titanium คือเข้ากันเวอร์ ต่อไปก็จะมาเป็นตัวหูฟังบลูทูธหรือว่าหูฟังไร้สายนั่นเอง ตัวนี้จะเป็นหูฟังรุ่นใหม่ของทาง VEGER ด้วย เดี๋ยววันนี้จะเอามา test กับ iPhone 16 ว่าจะใช้ด้วยกันได้ไหม อย่างที่รู้กันว่า iPhone หลายรุ่นผ่านมาแล้ว มันไม่มีรูสายหูฟังแล้ว เขาก็ต้องใช้หูฟังบลูทูธกัน เดี๋ยวเอาตัวเนี้ยมา test เชื่อมต่อก็ง่ายๆเลย คือเปิดตัวฝาหูฟังเอาไว้แล้วเราก็เปิดบลูทูธในมือถือ iPhone 16 ของเรา แล้วชื่อมันก็จะเด้งขึ้นมา แล้วก็สามารถกดเชื่อมต่อได้เลย ง่ายมาก เรียบร้อยเชื่อมต่อกับ iPhone 16 ได้แล้วนะ และนี่ก็คือแบบเปิด MV ด้วย ฟังเพลงไปด้วย This Blackpink ไม่น่าเปิด Blackpink เลย <laughs> โอเค สรุปเลยก็คือตัวหูฟังอันนี้ใช้กับ iPhone 16 ได้นะคะ ก็เชื่อมต่อได้เลยแบบง่ายๆ เรามาดูตัวอุปกรณ์ในกล่องกันบ้างนะคะ ในกล่องก็จะมีเป็นสายชาร์จ แล้วก็จุกยาง สำหรับหูฟังตัวนี้ก็จะเป็นหูฟังแบบ in ear หรือเรียกง่ายๆ ก็คือเป็นหูฟังแบบจุกยางนั่นเอง หูฟังบลูทูธตัวนี้ก็จะมาเป็นเวอร์ชัน5.4 นะคะ แล้วก็ตัดเสียงรบกวนได้ด้วย มีระบบสัมผัสด้วย แล้วที่สำคัญคือตัวนี้คือมันมีหน้าจอด้วย สามารถเช็คตัวเลขแบตเตอรี่ได้เลยเป็นจอ LED โชว์เลขแบตให้เลยจ้า พร้อมกับประกันสินค้าอีก 2 ปี ยิงยาวไปเลย มาต่อกันที่ตัวถัดไปเป็นตัวนี้เลย ชุดชาร์จ ได้ทั้งสายชาร์จแล้วก็ตัวอะแดปเตอร์นะคะอะแดปเตอร์อันนี้จะชาร์จได้อยู่ที่ 30 วัตต์ แล้วก็สายที่อยู่ในกล่องอันนี้จะเป็นพอร์ต Type C to Type C 65 วัตต์ เดี๋ยวเอามา test กับตัว iPhone 16 กัน แล้วก็ตัวรุ่นนี้นะคะ จะมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า PPS ด้วย แล้วเป็นพอร์ต Type C เฮ้ยแล้วอันนี้คือเขาเขียนว่า PPS 33 วัตต์ด้วยนะ ก็คือจริงๆแล้วอะมันไม่ใช่แค่ 30 วัตต์เฉยๆ แต่ถ้าใช้เป็นตัวพอร์ต C to C แบบเนี้ยคือมันจะได้ 33 วัตต์เลิศอยู่นะ เสียบเลย เร็วมากติดละหุ้ยกิมมิกเล็กๆ สายมีไฟด้วยค่ะ แล้วก็สายชาร์จเส้นนี้จะเป็นเชือกถักนะคะ ค่อนข้างที่จะแข็งแรงทนทานเลย ความยาวจะอยู่ที่ 1 เมตรนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือทั้งเซ็ตเนี่ยสายกับหัวเนี่ยจะรับประกัน 2 ปีนะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากเก็บสายชาร์จ iPhone เอาไว้แบบนี้ ไม่อยากเอาออกมาใช้นะ มีรุ่นนี้มาแนะนำก็คือเป็นตัวนี้เป็นสายชาร์จแปลงร่างนะคะ ก็คือมันสามารถแปลงร่างได้
ไปไปทุกคน ค่อยสิแปลงร่าง
สำหรับใช้กับ iPhone 16 เนี่ย ก็คือสายชาร์จเริ่มต้นมามันจะเป็นแบบนี้ เป็น USB แล้วก็ Lightning สำหรับ iPhone 14 ลงไปก็จะใช้เป็นแบบนี้ได้ แต่ว่าสำหรับ iPhone 16 วันนี้เราก็จะถอดจึง จึง มันก็จะเป็นสายชาร์จพอร์ต C to C ที่ใช้กับ iPhone 16 ได้เลย เดี๋ยวมาลองชาร์จกันดูตื่นเต้นอะหยอก <laughs> เพราะมันชาร์จได้ค่ะ ก็คือเสียบเข้าไปเลย แปลงร่างให้มันเป็นพอร์ต C to C แล้วก็เสียบกับ iPhone 16 ได้เลย แล้วก็สายชาร์จตัวนี้จะยาวขึ้นนะคะ จากรุ่นก่อนหน้านี้มันจะยาวเมตรหนึ่งแต่ว่าตัวนี้จะยาวเมตร20เป็นเชือกถักที่แข็งแรงเหมือนกัน C to C ชาร์จได้ 65 วัตต์ แล้วก็ถ้าแปลงเป็นหัวอื่นความเร็วในการชาร์จก็จะเปลี่ยนไปนะ USB Lightning นะคะ ก็จะชาร์จ 12 วัตต์นะคะ แล้วก็ถ้าเปลี่ยนเป็น USB to Type C จะชาร์จได้ 36 วัตต์ หรือถ้าเปลี่ยนเป็น Type C to Lightning จะได้ 27 วัตต์ และสุดท้ายพอร์ต Type C to C จะได้ถึง 65 วัตต์นั่นเอง และนี่ก็คือสายชาร์จเส้นนี้จ้า มาพร้อมกับประกันสินค้า 16 เดือนนะ แต่ถ้าใครที่ไม่ได้ใช้ iPhone นะคะ ก็ไม่ต้องน้อยใจไป เพราะว่าอุปกรณ์ที่เอามา test วันนี้ก็สามารถใช้กับ Android ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ อย่างตัวสายชาร์จที่เป็นสายชาร์จแปลงร่างได้ ก็คือมันสามารถเลือกหัวใช้ได้เลยว่าเราจะใช้กับอุปกรณ์ไหนยังไง บอกเลยว่าคุ้มแน่นอน และสินค้าที่เราเอามาฝากทุกคนในวันนี้นะคะ ก็จะมีเป็นประกันสินค้าให้ทุกคนด้วยนะคะ รวมไปถึงเป็นสินค้าที่ผ่านมาตรฐานมอก.ค่ะ หากใครสนใจสินค้านะคะ สามารถกดซื้อได้ที่ตามลิงก์ด้านล่างเลย เดี๋ยวแปะไว้ใน description นะ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการทำคลิปต่อๆไป หากใครสนใจให้รีวิวเป็นตัวไหนยังไงนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ